โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมนะครับผม TKC Gaming นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่ออัปเดตเกี่ยวกับแอปลงมอสกินนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการลงมอสกินนะครับว่าสามารถที่จะลงได้หรือเปล่าสำหรับ patch นี้นะครับผม patch patch ปัจจุบันล่าสุดนะครับผมก็ ต้องบอกตอนนี้เลยนะครับว่ายังสามารถลงได้นะครับผมแล้วก็แอปเขาอัปเดตมาใหม่ก็ไม่มีบั๊กแล้วนะครับ สำหรับแอป Skin ทู ROV นะครับผมใช้แอปนี้นะในในการลงมอสกินนะครับผมก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ก็กดไปที่ค้นหานะเพื่อนๆก็กด คำว่าเอ่อ Skin ทู นะครับผมอ่า Skin ทู อ่า Skin ทู อ่า ROV นะครับ ROV ก็ได้นะครับผมกดค้นหานะครับผมก็จะขึ้นเป็นแอปนี้เลยนะครับ คำนี้เพื่อนๆก็โหลดมานะครับผมแอปนี้เลยนะเป็นแอปที่ดีมากๆนะครับผมโอเค เมื่อเพื่อนๆโหลดมาแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับการให้สิทธิ์นะให้สิทธิ์ยังไงนะครับผมอ่ะกดเข้ามานะครับผมก็จะเจอถึงหน้าเลือกของเซิร์ฟเวอร์ของเกมนะครับผมสมมติเพื่อนๆเล่นภาคไทยอยู่เพื่อนก็เซิร์ฟเวอร์ไทยเพื่อนๆก็เลือกไปที่ไทยนะครับผมใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เวียดนามก็เลือกไปที่เวียดนามนะตามตามตามตัวเกมเลยนะครับผมมีมีหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอ่ะสมมติผมเล่นเซิร์ฟไทยก็เลือกไปที่ไทยแลนด์นะครับ โอเค จากนั้นแอปมันก็จะขึ้นมาให้สิทธิ์นะครับเพื่อนๆก็กดให้สิทธิ์ไปนะครับผมอ่ะพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมกดให้สิทธิ์นะครับผมในวิธีที่หนึ่งนะครับผมอ่าเป็นรูปไฟล์ไฟล์เกมนะครับผมอ่า มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเลือกมาที่เอ่อ Grant Permission เวอร์ชันสองนะครับผมเกิดไปที่ตัวที่สองนะ อ่าตัวนี้เลยนะครับผมก็จะขึ้นเป็นไฟล์มาให้นะครับผมก็กดด้านล่างนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไปกดเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็จะไม่มีให้กดแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเลือกตัวที่สองนะครับผมเวอร์ชันสองนะครับผมนะ อ่า จากนั้นนะครับผมแอปมันก็อ่า จะทำการให้ดาวน์โหลด Data นะครับเพื่อนๆก็กดกด yes ไปนะ อ่า มันก็จะ restore Data ให้แล้วก็ดาวน์โหลดแพ็คให้นะครับผม ก่อนในขั้นตอนนี้นะครับผมก็รอกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผม ตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับผมก็ ไปเจอกันตอนที่มันเสร็จเลยนะครับผมไปกันเลยโอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีอัปเดตมานะครับผมแอปนี้อัปเดตเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือในส่วนของเอ่อปุ่มกดนะครับมีมาให้เลือกแล้วนะครับเพื่อนๆอ่า คือจริงๆมันมีมาให้เยอะเลยนะครับผม นี่เพื่อนๆสามารถ install ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปเล่นเล่นในเกมมันก็จะเป็น ปุ่มกดแบบนี้แหละครับผมก็จะมีนารูโตะด้วยนะอ่ามีนารูโตะด้วยนะ โอ้สวยมากเลยนะครับอ่า อันนี้สำหรับการอัปเดตของแอปเขานะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ จอยสติ๊กนะครับเพื่อนๆสามารถมาดัดแปลงแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนสีได้นะครับผมอ่ามาเปลี่ยนสีได้นะ โอเคนะมาส่วนตรง mod skin นะครับผมเหมือนเดิมนะครับกดมาที่ตัวที่สองนะครับ mod skin นะคำว่า mod skin อ่าก็จะมี mod skin ให้เพื่อนๆเลือกนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมตามตำแหน่งของตัวละครนะครับ Mage Assassin Tank Fighter นะครับผมเลือกได้เลยนะครับผมอ่าในกรณีนี้นะครับผมเดี๋ยวผม จะเลือกอ่าเป็น ตัวของมูลาดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเลือก skin ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็น Moon Moon Catcher นะครับผม skin นี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลง skin ใหม่ ให้ดูนะครับ
I heard that this Dragon Ball mobile game will drop the best hero after completing the stages.
ก็โฆษณามันก็จะเด้งนะครับผมเพื่อนๆก็ดูให้จบ นะ
Senior Son Goku.
อ่าดูโฆษณาให้จบนะครับพอไม่ขึ้นกากบากเพื่อนๆก็กดออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมอ่าก็จะลงให้แป๊บเดียวนะครับแบบนี้ไม่ไม่ไม่นานเลยนะครับ โอเคพอลงเสร็จแล้วก็จะเป็นหนึ่ง skin ที่เราลงนะครับผมเป็น skin มูลาดเนาะ ก็ สำหรับใครนะครับที่ลบ mod skin ไม่เป็นนะครับผมก็ วิธีการลบนะครับผมเพื่อนๆกดมาหน้าแรกนะครับ ก็มันก็จะมี Restore Data ให้เห็นไหมครับตรงนี้อ่า Restore Data เพื่อนๆกดเลยก็ได้นะถ้าจะลบ ก็คือมันจะลบทั้งหมดนะครับผม ส่วนใครอยากลบเป็นตัวนะครับกดมาที่ mod skin นะครับผมแล้วก็เลือกมาที่ skin selected นะครับผมด้านล่างนะตรงกลางเพื่อนๆกดกากบากสีแดงได้เลยนะครับผมอ่ามันก็จะเป็นโฆษณาให้แล้วก็เพื่อนๆก็ลบ เป็นทีละตัวได้นะครับผมโอเคการลบก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่า mod skin จะสวยงามแค่ไหนว่าจะติดหรือเปล่านะครับผมใน patch ปัจจุบันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมก็ mod skin นะครับผมที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับสามารถจะติดได้หรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคเข้าไปที่ตัวเกมได้เลยนะครับ โอเคมูลาดนะครับเลื่อนหามูลาดได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่มีตัวละครนะเพื่อนๆสามารถลงได้เหมือนกันนะครับ Assassin นะครับผม อ่ามูลาดจะอยู่ตรง นี้ นะครับผมอ่าประมาณ
I have come to inquire about your swordsmanship.
นี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ skin สามารถติดได้เลยนะครับผมเป็นเป็นตัวแรกนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผม มันจะลงให้แค่ตัวแรกนะครับผมเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูเลยดีกว่าเนาะ อ่า โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นส่วนของ skin นะครับผม ก็ติดแล้วนะครับผมก็สวยงามเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมสำหรับส่วนของ mod skin นะ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับผม ถ้า warp นะครับ ผม
Let us set aside victory and defeat for now.
สวยงามนะ ครับ
I have other matters to attend to.
โอเค ประมาณนี้นะครับผมมามาดู skill หนึ่ง skill สองนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนปึ๊บ ถือว่าสวยมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวกดอมตะก่อนนะครับ มาดู skill สองนะครับผม ปึ๊บ โอ้โห ไม่แพ้ skin เติมเลยนะครับผม อ่าปึ๊บ มามาดู ulti กันนะครับผม สับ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 สวยมากเลยนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับผมก็ไม่มี bug นะครับ ส่วนของ bug ร้านค้า bug อะไรไม่มีนะครับผมเพื่อนๆ สามารถลงได้ปกตินะ ใน patch ปัจจุบันนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีลง mod skin นะเพื่อนๆนะ ก็แนะนำให้ลงไปทีละตัวหรือว่าสองตัวน้อยที่สุดก็สองตัวนะครับผมไม่งั้นมัน
The environment changes with the mind, and the sword moves with the will.
จะหลุดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย
Seen a lot of change,
นะครับผม
been through a lot of pain.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ
Some things are not the same
คลิป หน้าสำหรับคลิป
as they were a year ago.
นี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.